Peggy eighteen.
ต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จริงๆเลยนะ มันมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก เอาละเธอกำลังพูดอยู่กับใครนะ ลูกชายที่กลับมาลายอาถิของแม่ หรือไอ้บ้าคนหนึ่งที่ฆ่าคนตลอดทางจนขึ้นมาอย่างยอดภูเขาของฉันได้กันแน่ Ubisoft Present
นายก็เห็นแล้วนี่ว่า Pagan มันทำอะไรลงไปกับแผ่นดินนี้ ไม่ว่านายจะชอบหรือไม่ หน้าที่ของนายคือเก็บและนายต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง เราต้องการคนที่จะหยุดความขัดแย้งระหว่างเอมิตากับ Sabal จงเคียงข้างเราและฉันสัญญาว่าความปรารถนาก่อนตายของแม่นายจะเป็นจริง
นี่มันเรื่องของชีวิต ถ้าเราไม่ลงมือจะมีแต่คนตาย ทางเลือกที่ถูกต้องนั้นมันชัดอยู่แล้ว
ฉันจะดึงนายออกจากความคิดโลกที่สามบ้าๆของนายซะ ราษฎรแห่งคิวรัตพวกเจ้าเทใจให้ใคร พญาช้างที่กล้าหาญหรือพญาเสือโคร่งที่แสนดุร้าย หรือเจ้าจะกลับไปหนุนไอ้ก่อการร้าย
ฉันเข้ามาอย่างคนปกติ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ ส่วนนาย นายจะออกมาอย่างราชา นายมาที่นี่เพื่อทำอะไรก็จงทำต่อไป Far Cry สี่ ให้เสียงภาษาไทยโดย Stazer Studio